สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาก็เป็นวันออกพรรษาเนาะ
อืม
ก็จะตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งเลยของพระภิกษุสงฆ์นะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นการสิ้นสุดการพรรษา หรือว่าออกพรรษานั่นเองนะคะ ที่ได้อธิษฐานเข้าจำพรรษาตลอดระยะเวลา สาม เดือน ถ้าพูดถึงวันออกพรรษาเนี่ยหลายๆคนก็คืออาจจะทราบกันบ้างแล้วนะคะ
อืม ครับ
ชาวพุทธแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ ก็อยากจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของวันออกพรรษานิดนึงนะคะ
ครับ
วันออกพรรษาเนี่ยเรียกว่าเป็นวันปวารณาค่ะ ก็คือวันที่พระสงฆ์นะคะทำปวารณากรรมนะคะ เปิดโอกาสให้เพื่อนพระภิกษุนะคะ ได้กล่าวตักเตือนด้วยเมตตาจิตค่ะ ในวันออกพรรษาในพระไตรปิฎกเนี่ยเขาจะกล่าวไว้ว่าเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ เสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มายังโลกมนุษย์ค่ะ ซึ่งท่านเนี่ยเสด็จลงมานะคะ หลังจากที่ได้จำพรรษาแล้วเนี่ยก็จะมีการแสดงพระธรรมเทศนาค่ะ ทั่วประเทศค่ะจึงมีการจัดกิจกรรมเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ